ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วกับการตกปลาแบบชิงหลิวนะครับ วันนี้พามาหมายหลังตลาดนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาด้วยนะครับ เสาร์อาทิตย์แทบไม่ว่างเลยนะครับ จัดงานของโรงเรียนเต็มเลยนะครับ กิจกรรมเยอะแยะไปหมดนะครับ ก็เลยไม่ว่าง วันนี้พามาหมายหลังตลาดนะครับ พามาตกชิงหลิวไม้ตายระยะ 4.5 นะครับ เป็นไม้ตายเกาหลีนะครับ ฝนตกหนักประมาณ 2-3 วันแล้วน้ำขึ้นมากเลยนะครับ ช่วงนี้ ก็ได้ลงไปแล้วนะครับ ประมาณ 2-3 ไม้ก็พอมีอาการอยู่ครับ วันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปรับชมกันครับผม โอเคครับ ไปรับชมกันเลย โอเคครับ ไปดู ไม้ต่อไปกันเลย เป็นไม้ตายเกาหลีนะครับ 2 ตะขอ นี่นะครับ ตะขอก็เป็นกามาเบอร์ 3 นะครับ เหยื่อ วันนี้ผมเล่นเป็นนวดนิ่มนะครับ เหยื่อนวดนิ่ม ก็จะ ปั้นใส่ดวงเบ็ดแบบนี้เลยนะครับ นี่ ปั้นเม็ดนั่นเองนะครับ เม็ดไม่ใหญ่นะครับ ถ้าใหญ่มากก็บีบออกครับ นี่นะครับ เม็ดหนึ่ง ก็ใส่ไปเลย โอเคครับ ทอยไปเลยทีนี้ ทอยไม่ต้องสุดสายนะครับ ก็ กะว่า ประมาณทุ่นลงไปแล้วมันตั้งพอดี นะครับโผล่ประมาณ2ข้อนะครับ แต่ว่าไม่ตรงจุดเท่าไหร่นะครับ วันนี้ก็ค่อนข้างลมนิดนึงนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีตัวให้คุณผู้ชมดูหรือเปล่านะครับ ไม่ได้ตกนานแล้วด้วย ปลาน่าจะลืมเหยื่อแล้วนะครับ อีกวิธีก็คือเอาลำอ่อยไปที่อื่น อันนี้ก็ มั่นใจไม่ได้หรอกนะครับว่า มันจะไปที่อื่นตามลำเราหรือเปล่า ดูดิ ขนาดลงไปนะครับยังตอดทุ่นเลย ไหลนะครับไหล ไหลไหม ไหลลงไปนะครับ ไหลลงไป ไปอีกไหม มาแล้วครับมาแล้ว นี่ ไหลนะครับ ยายซูมทุนให้คุณผู้ชมดูแล้วครับมาแล้วแต้มแรก กล้องเห็นไหมเนี่ย มันออกขวานะครับ ไม่รู้ว่ากล้องจะเห็นไหม ตอนนี้ก็ติดล่มนะครับ ล้างไว้ได้อย่างเดียวครับงัดไม่ได้ ติดล่มครับ โอเค มาแล้วมาแล้ว ชึบ มาดิมาดิ มาดิ เข้าสวิงดิ ชึบเรียบร้อย ติดล่มนะครับ นี่คุณผู้ชม เป็นปลานวลจันน้อยนะครับนี่ไซส์ก็ได้อยู่ ขอเก็บไว้ก่อนนะครับปลาหมานตัวแรก โอเค หมายต่อไปเลย ผมลืมเอาน้ำมาด้วยครับคุณผู้ชมตอนนี้หิวน้ำมาก ไปครับนี่ครับ ชึบ ไปเลย ไม้ตายเกาหลีนะครับ เรียบร้อยคุณผู้ชม ไหลลงไปอีกแล้วครับ ไซส์งามๆเลยครับตัวนี้ กดแรงดีมากครับ ตั้งคันไว้ก่อนครับ ตั้งคันไว้ก่อน ตั้งคันไว้ก่อนนะครับ ตั้งคันไว้ก่อน ชึบ ไหลลงไปเลยนะครับเมื่อกี้ มา แล้ว เปลี่ยนมือก่อนครับสวิงอยู่ไหน โอ้ยไม่ขึ้นน้ำครับไม่ยอมครับตัวนี้ไม่ยอม นี่เห็นตัวแล้ว ตั้งไว้ก่อนนะครับตั้งไว้ก่อน ตั้งไว้ก็พอนะครับ ล้างไว้อย่างเดียว ล้างไว้อย่างเดียวครับ วัดกันไปเลยนะครับ power lead คันกับ แรงของปลานะครับ โอเค เดี๋ยวค่อยๆลากมันเข้ามานะครับถ้ามันยอมแล้ว โอเคเหมือนจะยอมแล้วนะครับ ยัง <laughs> ยังนะครับ ตอนนี้ก็ติดล่มด้วยนะครับ ถ้าไม่ติดล่มจะเก็บปลาง่ายกว่านี้นิดนึง โอเคมาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ ชุบเรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อย นี่ครับ นี่ครับคุณผู้ชม ร้อยครับ ปลานวลจันทร์น้อย มาอีกหนึ่งแต้มครับ มันครับ แค่นี้ก็คุ้มแล้วครับ ถือว่าภารกิจสำเร็จครับวันนี้ นี่นะครับ เหมือนแบบไม้ต่อไม้เลยนะครับ อย่างเงี้ยถ้านวดนิ่มคือเราไม่ต้องคอยเปลี่ยนเหยื่อบ่อยๆนะครับ ก็คือประมาณ 3-4 นาทีนะครับ หรือ 5 นาทีเลยก็ได้นะครับ ค่อยเปลี่ยนเหยื่อ1ครั้ง เพราะว่ากว่าเหยื่อจะละลายหมดนะครับ นานอยู่ ไปครับ ไม้ต่อไป ไม้นี้เป็นนานๆครับ มีอาการนะครับ เหยื่อหมด โอ้ยไหลลงเลย ไหลลงเลย ไหลลงเลย วัดไม่ทัน ชนล่มครับเมื่อกี้ โอ้ย เอาใหม่ครับ ปั้นเม็ดเล็กๆพอทีนี้ เมื่อกี้รู้สึกว่าจะเม็ดใหญ่ไปนิดนึงครับ ทีนี้เม็ดเล็กๆ นี่ครับ เม็ดแค่นี้ ไป รอดูผลงานครับ ทีนี้ไม้นี้ เมื่อกี้ไหลลงไปแล้วชนล่มครับ จับวัดไม่ทัน ชนล่มก่อน หยุดไหลก่อนพอดี มีอาการครับ ไหลลงไปอีกแล้ว ไหลอีกแล้ว ไหล ไหล ยึกยึก โอ้ นึกว่าจะถอน เห็นตอกลงแล้วไหลขึ้นนะครับเมื่อกี้ ปลามันหลอกลวง มาแล้วครับมาแล้ว มาอีกตัวแล้วครับ เรียบร้อย เป็นปลานวลจันทร์น้อยนะฮะไซส์ไม่ค่อยใหญ่โอ้หลุดพอดี นี่ครับ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ ไปยังวะ โอ้แรงดีแรงดี แรงดีมากครับ เรียบร้อย นี่ครับ เรียบร้อยครับเต็มปาก หลุดพอดี นี่ครับคุณผู้ชม นี่ ปลานวลจันทร์น้อยนะครับ ไปต่อกันเลยครับ วันนี้ เปลี่ยนเหยื่อดีกว่า สวัสดีครับคุณผู้ชมก็มาถึงช่วงท้ายคลิปกันแล้วนะครับ อุปสรรคเยอะมากนะครับ วันนี้ทั้งกล้องร้อนนะครับ แล้วก็แบตกล้องก็จะหมดนะครับ ตอนนี้ก็เหลือประมาณ 4% นะครับ ฝนก็ได้ตั้งเค้ามาแล้วนะครับ เราก็ต้องกลับแล้วนะครับกำลังปล่อยลงมาเลยนะครับ เห็นเป็นสายเป็นสายไหมครับ นั่นคือฝนตกนะครับ โอเคครับส่งงานกันครับวันนี้ ปลาที่เราได้วันนี้นะครับ อุปสรรคเยอะมากไม่ได้ถ่ายให้ทุกตัวนะครับ ถ่ายแค่บางตัวเท่านั้นนะครับ เพราะว่ากล้องมันร้อนนะครับ นี่นะครับปลารวมวันนี้เป็นปลานวลจันทร์ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็มีปลาขาวสร้อยด้วยนะครับ3ตัว โอเคครับปลาวันนี้ก็จะเอาไปทำกับข้าวนะครับ โอเคครับฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณ